กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้า นะครับหวยซองเงินล้านนะครับหวยซองเงินล้านนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ งวดนี้ให้มานะครับให้หลักเจ็ดหลักหกหลักแปดหลักสี่ หลักเจ็ดหลักหกหลักแปดหลักสี่หลักเจ็ดหลักหกหลักเจ็ดหลักหกนะครับเด่นนะครับเด่นให้หลักเจ็ดนะครับชอบเจ็ดวันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดนะครับชอบเจ็ดจัดเลยนะครับจับคู่สองตัวนะครับท่านผู้ชม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งหกสองหกเก้าหกศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดเก้าแปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่สองสี่เก้าสี่ศูนย์นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับท่านผู้ชมหวยซองเงินล้านนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่เคารพชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านะครับชุดล่างเด่นนะครับแอดก่อนนะครับ ชุดล่างเด่นนะครับ ให้หลักเจ็ดหลักแปดเด่นให้หลักเจ็ดลองให้หลักแปดนะครับสองตัวให้มานะครับท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสอง เจ็ดหก แปดสอง เจ็ดหก เน้นล่างนะครับเน้นล่างนะครับมาแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดก่อนนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านะครับล่างอย่างเดียวนะครับ แอดละเด่นนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับแอดละเด่นนะครับล่างอย่างเดียวนะครับให้หลักเจ็ดนะครับชอบเจ็ดวันนี้จัดเลยนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับล่างอย่างเดียวแอดละเด่นนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ไปตามมาต่อเลยนะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านะครับจัดก่อนอันนะครับ จัดก่อนอันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับให้มานะครับสามตัวให้มาสองชุดนะครับท่านผู้ชมเจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้าหก สองตัวนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า แปดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า แปดสาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม งวดนี้โชคดีมีโชค กราบสวัสดีครับ